เบิ่งเลยพี่น้องเลยมามื้อนี้จะพาพี่น้องมา ลิ้มรส ชิมขนมหวานฝอยทองนะครับพี่น้อง มาบ่หลายจัดไปพี่น้อง กับ EP นี้มาชิมขนมหวาน มากินฝอยทองนำกันนะครับพี่น้องจัดไป กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมานะครับพี่น้องนี่ EP ขนมหวานอีกแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยขนมหวานขนมไทยนะครับพี่น้องเป็นขนมไทย เป็น ฝอยทองนะครับพี่น้องนี่ได้การวะ เบิ่งเลยพี่น้องเลยมาวันนี้จะพาพี่น้องมา ลิ้มรส ชิมขนมหวานฝอยทองนะครับพี่น้อง มันๆนะครับมีความเป็นไข่แล้วก็มีความเป็นน้ำตาลนะครับในนี้ มาบัวหลายจัดไปพี่น้อง กับ EP นี้มาชิมขนมหวาน มากินฝอยทองนำกันนะครับพี่น้องจัดไป เลยกันนะครับพี่น้อง ฝอยทองยั่วๆนะครับพี่น้องคลิปนี้นี่ จัดไปครับเหลืองๆเลย ยอด
Wow.
สามอันเกือบอิ่มพี่น้อง ความหวาน นิดๆนะครับพี่น้อง แบบคือว่าหวานเลี่ยนนะครับพี่น้องก็มีความหวานปกติ แต่ก็มีความมันนะครับมีความเป็นมันๆ ก็หาซื้อตาม <coughs> ร้านขนมไทยทั่วไปได้เลยนะครับพี่น้อง สำหรับฝอยทองนะครับ ไม่นี่จะซื้อกับเป็นมงคลแล้วฝอยทองนะครับพี่น้องนี่จัดไปช่วงนี้ทองกำลังราคาแพงกินฝอยทองเลยครับพี่น้องไปก่อน ซื้อมีข้าวมาท่องๆขึ้นกันนะครับพี่น้องรับรอง เป็นมงคลขึ้นกันจัดไปครับ สงสัยช่วงนี้ร่างกายขาดน้ำตาล ตัวช่วยล็อกน้ำตาลล็อกโซเดียมนะครับพี่น้องนี่ เอาลงไปล็อกไปกัน ไปต่อครับ ชัวร์ บอกเลยว่ากินเบิดจานนี่ บ่ต้องกินข้าว อีก2มื้อนะครับพี่น้องคือบ่ต้องกินข้าวอีก2คาบนะครับพี่น้องเอ้ยอยู่ได้เป็นมื้อนะครับจัดไป สุดยอด หวานมัน ขนมไทยก็อร่อยดีนะครับพี่น้องฝอยทองเป็นขนุน หรือว่า ขนมอื่นๆอีกนะครับพี่น้อง ผมบ่ค่อยรู้เรื่องขนมสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องเอ้ยเป็นคนก็ปกติบ่ค่อยกินของหวานปานใดนะครับพี่น้อง บ่มักแต่เด็กน้อยล่ะบ่ค่อยมักกินปานใดของหวานเนี่ย แต่ว่าก็โดนๆกินได้นะครับสำหรับของหวาน เอาน้ำตาลเข้าร่างกายจักนิดจักหน่อยนะครับพี่น้อง จัดไปครับพี่น้อง สุดยอดก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง กลับมานั่งกิน ฝอยทอง สู่พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาขนมไทยมากินสู่เบิ่งจักคลิปนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะมีแต่เมนูอาหารนะครับกินข้าวนี่ของคาว คลิปนี้มาเป็นของหวานนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ให้นำแหน่เล็กน้อยนะครับพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้แซมพ่อบ้านอินดี้กดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปกับคำนี้ครับพี่น้อง ฝอยทองยั่วๆจ้าตอนนี้ทองแพงกินฝอยทองไปก่อน ยอด หวานมัน คือที่สุด บ๊ายบายครับ แซมพ่อบ้านอินดี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้านะครับพี่น้องไปแล้ว